พ่อเล่าจนแบบอีกนิดนึงฉันรู้ละว่าบ้านเพื่อนพ่ออยู่ไหน <laughs> พี่ปอนยิ้ม
แล้ว ผมบลอนด์เคาะเลยผมบลอนด์เข้าห้าแล้ว ผมบลอนด์เข้าห้าแล้วช็อกเลยเมื่อกี้
จบ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่
สวยหลายคนไม่รู้
ไม่ใช่ผู้ไทยได้เท่ากับtop 5ค่ะทุกคนแต่ว่าการเสิร์ฟของเขาอะการเสิร์ฟอย่างที่พี่อุ๊บบอกนะเขาเคี้ยวแล้วก็กลืนจริงๆเขากลืนให้ด้วยนะ
เขาเคี้ยวเลยเขาป้อนให้เราเคี้ยวแล้วคายแล้วก็ให้เรากินต่อจบแล้วคืนเป็นโจ๊กเลย
กลืนให้คือเหลือแค่เราได้เสพรส Hello, good morning, how are you? And I'm good. ND of Argentina and Chile. We love your queen. Sorry. Yes. You do you too. Very good. มาละ
มันสวยเยอะขึ้นไปแล้ว
ใช่ไหมเหมือนเลิกหายเหนื่อยกันอะคนสวยเยอะขึ้นนะทุกคน คือ ที่บอกว่า ตอนแรกที่บอกให้ยืน top 5คืออะไร คือความ friendly ค่ะทุกคน ความ friendly ความเข้าถึงง่าย ความสวยมาก สวยเหมือนจะจับต้องไม่ได้ แต่จับต้องได้ตลอดเนาะมันเลิศ ซึ่งโอปอลเราก็เช่นกันนะคะ ความสวยที่แบบสวยมาก แต่ดูเข้าถึงง่าย อันนี้เป็นสิ่งที่แบบ เป็น universe มาก เข้ามาดูตำนานพิกาดวันนี้พิกาดแฟนพี่อุ๊บไม่มานะ อุ้ยสวยจัง สวยจังประเทศอะไรเอ่ย อุ้ยเขามีอันนี้ด้วยอ่ะ
Hello, world. Hello, Russia. Sweden. Thank you so much. Thank you so much. Hola. Hola, Mexico.
เลิศมาเลิศอุ้ยมากันเต็มเลย
Hello. Please say hi to Thailand. Hi, Thailand. I love you. 8,000 people are watching right How are you? Wow. Wow. Costa Rica. Wow. Puerto Rico. We say hi to Thai fans. We love you.
เก็บแล้วก็เดินออกมาข้างนอก
เก็บอะไร
แล้วคุยไปเรื่อยนะแต่ก็
เก็บอะไร
จะเก็บกล้องอะไร
อ๋อเก็บกล้องใครเนี่ย
จะจิกเก็บหมดเลยโบโต
ปอร์โตริโก แล้วชุดนางดูดิ
อ่ะเก็บ
ดูชุดนางเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ โอ้โห
ห้าคนสุดท้ายมีไป ฉันให้หล่อน
ให้หลายห้าแล้วนะ
เดนมาร์กโปโต เดนมาร์กโปโตไทยแลนด์
เดนมาร์กไทยโปโต ใครอีก ตอนนี้ให้ 3ก่อน
เอาสองที่ ที่แต่ว่าแบบ
ชิลี ชิลี
ชิ
ชิลีพอชิลีคือเสิร์ฟเก่งมากและเล่น
ลีโอเปร่าร้องเพลงเพราะ
TikTok เก่งมาก อีกคนนึงเดี๋ยวบอก โพลเปลี่ยนทุกวันเนาะ จริง ไทยที่หนึ่งเท่าเดิม คือไม่ต้องคิดมาก2 3 4 5เนี่ย ไทย fix โพไลวันแต่ว่าเราล็อก fix ที่หนึ่งไว้เหมือนเดิมคือไทยแลนด์ กล้องหน้าปุ๊บเสิร์ฟทุกคนจริงทุกคนคือเหมือนเขาเห็นตัวเองไงเหมือนอย่างที่ฉันบอกเพราะว่าถ้าเป็นฉันฉันก็หยุดเหมือนกันเหมือนเห็นตัวเองในกระจกแล้วฉันต้องหยุดส่องใครเป็นบ้างว่าเห็นตัวเองในกระจกปุ๊บหยุด pose เช็คหน่อยเขาก็เหมือนกัน อะไรฮะอะไรเธอไม่เป็นไงเธอไม่เข้าใจคือถ้าเป็นนางงามเป็นแบบ เป็นชนีนีนี่เนี่ยเขาก็ต้องหยุด pose หยุดส่องตัวเองว้าวทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อยกดไลค์กดแชร์เร็วเดี๋ยวสาวๆมาคุยด้วยสาวๆมาคุยด้วยเร็ว Hello Albania please say hi.
Hi guys. 8,000 people are watching you right now. Please say hi to Thai fans.
Hi Thai fan.
We love you. Thank you.
โอ้โห ดูบาร์บี้บาร์บี้ปะบาร์บี้มาก
Bahamas, we love you. Please say hi. Please say hi to Thai fans.
Hello, Thai fans. Sending love from Bahamas.
Thank you, Bahamas. I love your outfit. You look like a Barbie. I love you.
วิโรดอะบาร์บี้ปะ บาร์บี้มากบาร์บี้มากเลิศเลิศ inner จบ inner แล้วแบบมีนางงามทักทายน้องหมาเยอะมากน่ารักอะ คือจริงๆเราต้องเอาบิงซูอะไรอย่างงี้มาเนาะต้องเอาหมาแม่ปุ้ยมาเพราะว่า นางงามเขาจะแบบรักสัตว์อะไรอย่างงี้ไงตามสูตรอะเนาะ ถูกต้องทุกคนกดไลค์กดแชร์มาหน่อยเร็วจะได้บอกเลยว่า 10K are watching you เข้าใจปะ จะได้บอกเลยว่า 10,000 people มัน impact นะถ้าบอก 10,000 people หยุดหมดเธอเชื่อฉันปะถ้าบอก 10,000 people ปุ๊บหยุดทุกคนหยุดคุยอยู่ประมาณ2ชั่วโมงว่าเวลาตอนแรกนะเขาไม่คุยบางคนใช่ไหมพอเราบอกว่า 8,000 ปุ๊บโอ้โหคุยฉ่ำนะคะเพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ กล้องมัวเหรอคะไม่มัวนะไม่มัวไม่มัว เชียร์มันแน่เชียร์มันแน่ เวียนหัวเหรอ นิดนึง <laughs> ไทยมายังคะยังนะคะ ตอนถ่ายหรอโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวตอนถ่ายนางงามกล้องหลังเนาะเอากล้องนี้เลยนะ รอก่อนรอนางงามมาก่อน เช็ดหน้ากล้องหน้ากล้องหรือหลังกล้องคะอ่ะเดี๋ยวเช็ดก่อน เช็ดโดไม่เกี่ยวนะ รอก่อนรอก่อนมา สาวๆทยอยลงมาเรื่อยๆเสิร์ฟอินดี้ก่อนอ่ะอินดี้รอเสิร์ฟก่อนรอ ขอพี่ปอนหน่อยค่ะขอพี่ปอนหน่อย ฮัลโหล <laughs> ลุกเลยลุกเลยไหนสูตรสวยนะพี่ปอนวันนี้ยังไงนะ พี่อุ๊บเร็วแฟนอยู่ไหนวันนี้ไหนขอนั่งด้วยมาไหนแฟนอยู่ไหน
แต่ไม่มาสิไม่มาสิไลน์มาบอกสิไม่มา
อ๋อคุยกันแล้ว
คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่นี่มีไลน์ด้วยเหรอ
ไม่มี
ให้สู้สื่อแต่คือเราคือแบบหนีกล้องสุดฤทธิ์
แล้วนี่ก็สุดฤทธิ์
เราคือหนี ยังไงนะแฟนไปไหนวันนี้
แต่มันไม่มาวันนี้เขาหยุดงาน1 วันนะคะแต่เขาก็จะมา
อ๋อคือ วันนี้ดู drop เลยนะพอแฟนไม่มา
คือกำลังใจไม่มี
ก็
บางอย่างต้องอยู่ด้วยกำลังใจอ่ะ
ไม่แล้วยังไง
คือบางคนเราต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจ
คือเมื่อคืนอะไรยังไงกันมา
เพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเราสองคนมันมาเจอในเวลาเดียวกันคือตอนเช้า
มันพรหมลิขิตนะ
ผมลิขิตคือเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นการ
มันพรหมชื่อเรื่องอะไรนะ กาดใจร้ายกับ
ชื่อเรื่องก็คือการใจร้ายกับกระเทยแต่งหญิงไอ้ไม่กับผู้ชายแต่
กระเทยใส่วิกวะ
งวิก ผู้ชายแต่งหญิง
กาดตัวร้ายกับ ผู้ชายใส่วิก
ถูกต้อง
เลิศ
จะบอกว่านั่นแหละเราโชคดีเป็น destiny
เดซินี่หรอ
เขาปฏิบัติหน้าที่เราปฏิบัติหน้าที่เราเลยมาเจอกัน
เลิศจบ
เขาบอกเลยว่าอาจจะขรึมใส่หน่อยนะเพราะเขาก็ต้องขรึมตามหน้าที่ของเขาแต่เขาก็แพ้รอยยิ้มเรามือเสมอเหมือนกัน
ตามหน้าที่ ไม่อวาโนเราก็สนิท อุ๊ยมาแล้วมาแล้วกล้องนี้จะได้ไหม Hello hello girls I love your outfit Chili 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 please say hi please say hi wow we love you Hello Hello good morning Israel how are you doing Wow ว้าวเสิร์ฟ หลักต้องห้ามหวานหวานตลก อุ้ยดูเขาเดินสับจนขึ้นรถเลย
ใช่มันหนาว รู้สึกได้เลยว่าตอนนี้มันแบบมันหนาวจัง
ใช่วันนี้หนาวเนาะพระอาทิตย์มันไม่ค่อยขึ้นอ่ะ กาดตัวร้ายกับผู้ชายใส่วิก พี่อุ๊บฮอตมากนะอยู่ที่เนี่ยฉันบอกเลยพี่อุ๊บออมสินพี่ปอนอะฮอตมาก อยู่เนี่ยอย่าฮะอย่าทำฮะคือ100 ไลค์บวกฉันเห็นอยู่แจ้งเตือน เขิน แต่วันนี้พี่อุ๊บจะซึมๆหน่อยนะคะเพราะว่าหวานใจไม่มา คนนี้ก็ฮอต hot issue เฮ้ยทำมืออะไรอ่ะฮะออมสิน เอาไงเอากล้องหน้ากล้องหลังเอากล้องหน้ากล้องหลังอ่ะบอกมา เดี๋ยวกล้องหน้าเวียนหัวไงอุ๊ยตรงนี้ลมเข้าเลยกระบังลมเปิดว่ะตะกี้มีคนถามว่าแว่นสวยนะคะเอาให้ทายของอะไร เห็นเงาไหม ของ LV นะคะลุยชองลุยชอง สับแม้กระทั่งพี่เลี้ยงใช่เพราะพี่เลี้ยงต้องเดินเร็วตามนางงามก้าวขายาวขาเหยียดตรึงขาเหยียดตึง ใช่ไหมกล้องหน้าจะได้ยินเสียงนางงามใช่เพราะว่าเราถือไมค์ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขานางงามถือไมค์ไม่ได้ มันจะดูประชิดตัวนางงามเกิน เดี๋ยวเราจะโดน please don't touch ตำนานอีกหนึ่ง เอาไงหน้าหลัง ถ้าหน้าก็จะไอ้นี่นิดนึง จะสั่นนิดนึง หน้าหรอ โอเค งั้นเดี๋ยว switch switch เนาะ นางงามมาก็กล้องหน้า โอเคได้ กล้องหน้าได้เดี๋ยวจะถือให้ไอ้นี่ขึ้น จะถือให้นิ่งขึ้น นิ่งขึ้น stable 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 นิ่ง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  ใช่ไหมโอเค จริง ๆ อยากติดไมค์นะคะ แต่เคยติดไมค์แล้ว แล้วก็พี่กาดไม่โอเคนะ เพราะว่ามันใกล้ตัวนางงามเกินไปเนาะต้องอย่างเงี้ยแหละ บอกฉันพูดไปเลย ฉันแค่ให้เธอเป็น background กี่โมงแล้วค่ะ ที่นี่8:19นะคะ มาแล้วอ่ะมากล้องหน้าเลย ค่อยๆ เบาๆ
Portugal, hello, please say hi. Hello. Oh, Pakistan, please say hi to Thai fans.
Hi, Thailand. Lots of love.
We love you.
I love you guys. I went to Bangkok last winter.
Oh, really? You like it?
I love your country. Great shopping.
Yeah. Great. Thank you. Netherlands, please say hi to Thai fans.
Hello, how are you?
You know, 9,000 people are watching you right now.
Oh my God, you should follow me. Make sure you follow me and our journey.
Okay, thank you so much.
Thank you. Bye bye.
We rooting for you, Netherlands. Hello, Angola! Angola! Wow! Your dress is so amazing! Wow! Virginia Island, hello! Please say hi to Thai fans.
Hi, Thailand?
Yes?
Hi, Thailand.
9,000 people are watching you right now. Wow. Samoa, hello. Vietnam, Vietnam, xin chào, xin chào. Please say hi to Thai fans. Wow. Wow. Morning. I love you.
ทุกคนดูตื่นเนาะ ตื่นแล้ว เป็นยังไง คุยทุกคน คือกล้องหน้าเลิศนะ คือเขาคุยกันทุกคนเลยแล้วตะกี้คาซัคสถานก็บอกว่า เอ้ยหรือปากีสถาน
Peru! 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 Peru, please say hi. Peru. Hello, please say hi to all the Thai fans. Nice, 9,000 people are watching you.
Hi, Thailand. Hi. Thank you so much.
Thank you.
Love you, love you guys. Thank you.
เลิศโอ้โห โอ้โห ยังไงคะ นางงามแวะทักทายทุกคนเพราะอะไร เพราะเราเปิดกล้องหน้าปุ๊บเขาเห็นเลยว่า 10K 10K ยังเขาเห็นว่า คนดูเยอะแฟนคลับเยอะนะคะ แล้วเขาก็จะพูดคุย มันเลิศตรงนี้ เปรูชุดสวยใช่ ชุดเก๋มาก คือมีความ high fashion ไม่เมียงเลยนะ คือชุดเปรูคือจะแนวแบบ high fashion ตลอดเวียดนามสวยใช่ เวียดนามสวยตะกี้กล้องโอเคไหมทุกคนโอเคไหม ตะกี้กล้องโอเคไหมคะ พยายามนิ่งๆนะกล้ามขึ้นละ10,000ยัง10,000ยังขอ10,000แล้วจะได้ 10K เลย 10K 10K ปุ๊บทักทุกคน 10,000 people เลิศเลิศเลย กล้องหน้าแหวทุกคนถูกต้อง กล้องหลังเนี่ยมันจะเหมือนคนอื่นไง กล้องหน้าเขาเห็นตัวเองปุ๊บส่องกระจกเลย เร็วขอ 10K เดี๋ยวจะบอก 10K เลยนะ 10K 10,000 people are watching you right now. Please say hi to Thai fans, okay? ตอนนี้สาวๆกำลังขึ้นข้างบนแล้วนะคะทุกคน ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอโอโอเค เอาละเถียงกันละ เอากล้องไหนคะทุกคน แต่ที่ว่ากล้องหน้าดีกว่า เพราะเขายืนทักนานมากแล้วเขาก็จะคุย ค่ะตั้งกล้องไม่ได้เลยค่ะตั้งกล้องจะหันไม่ได้เลยนะ หันแล้วก็จะไอ้นี้เลยนะ หันกล้องไม่ได้เลยนะคะ มันจะได้มุมเดียวแต่นี้เราได้ทั้งมุมออกมาจากลิฟต์ปุ๊บเสิร์ฟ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 มาเดินตรงยาวเลิศ เช็ดกล้องทุกคนค่ะ คือกล้องมันใสแล้วนะ มันค่อนข้างใสแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ต เพราะอย่างที่บอกนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นี่คือ จะไม่ค่อยแรงเวอร์เท่าไหร่ หน้าหนอโอเค รู้เรื่องหน้าทักช่ำเธอแต่จริงๆอ่ะฉันว่ากล้องหน้าเลิศเพราะว่านางงามเขาจะหยุดทักเหมือนเขาไลฟ์เองอะไรอย่างนั้นนะเขาก็จะหยุดคุยหยุดเมาท์มอยอะไรไปเรื่อย แต่เช็ดหน้ากล้องเช็ดอีกเหรอ อ่ะ เช็ดยัง ใส่ยังใส่แล้วนะเนี่ยทุกคน แต่ว่ามันต้องอาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ต ตามใจคนรักด้วยความแบบไหนก็ได้แต่ถึงฉันไปดูก็ดีใจแล้วอุ้ยขอบคุณมากนะคะได้เลยได้เลยได้เลย มาจะพยายามให้นิ่งที่สุดนะคะนิ่งนิ่งแต่ตอนคุยกับนางงาม energy มันพาไปไง มัน energy พาไปอ่ะเอาแบบคุยกับอินดี้ก่อน ทักทายแฟนๆหน่อยระหว่างรอสาวๆ
ปั๊มปั๊มเปปานานาปั๊มเป
อินดี้ค่ะเขาบอกว่าดูคลิปจบแล้วลงใหม่ได้เลย
ผมอยากถามทุกคนว่าทุกคนเคยใช้แบบ hair product ไหมครับแบบ
เอาอีกแล้วขายของอีกแล้วเธอรำคาญอ่ะ
ไม่ถามแบบใส่แว็กใส่อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาแบบออกเดทกับคู่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แบบไปออกเดทกับแบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงอะเหรอ
หมายถึงว่าไม่ก็ผู้ชายออกเดทกับผู้ชายปะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่คนดู
<laughs> อะไรนะ
กับผู้ชายออกเดทกับผู้ชายปะครับ
อ๋อใครที่เป็นชาย ชายแท้อยู่ใน
แบบใส่ผมใส่
ใครที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในไลฟ์นี้นะคะ
ผมไหม
ขอข้อมูลให้อินดี้หน่อยเร็วขอข้อมูลหน่อย อินดี้อยากรู้ว่าเวลาไปออกเดทกับแฟนเนี่ยคุณผู้ชายทุกคนใส่แว็กซ์ไหมนะคะเร็วเป็น information
หรือแบบ job interview หรือแบบ
หรือ job interview อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไปสัมภาษณ์งานอะไรอย่างเงี้ยครับเซ็ตผมหรือเปล่า
เออ
ตอบ
เร็วอินดี้มีคำถามให้ชายแท้ทั้งหลาย ว้าวเวเนซุเอลาว้าว
Venezuela.
ว้าวเอลซัลวาดอร์ว้าวว้าว อ่ะมา แล้ว
Dominican Republic.
มาแล้ว Dominican Republic นะ
Venezuela, lo quiero muchísimo. Gracias, gracias. Feliz, gracias por el apoyo, que Dios le bendiga. Estoy contenta, muy feliz de cada vez que vamos a verlos. Gracias.
Dominican Republic, please say hi. 10,000 people are watching you right now.
Hello, good morning.
All the Thai fans.
Your message to your fans. Hi, how are you?
Wow, they're all waiting for you. You're so gorgeous.
Thank you. Bye bye.
เลยอ่ะยกสูงเลยวันนี้เดินสับสับสับ สูงเท่าไหร่อ่ะโดมินิกันสูงเท่าไหร่ พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งเลยวันนี้โดมิรวบสูงนะแล้วก็เป็นชุดแบบ ชุดสั้น mini dress นะคะทุกคน สวยไหม <laughs> เขาบอกใส่วิกครับ <laughs> ใส่สีหัวฟูเออ
ใส่ใช่ไหมครับ
ไม่ใส่นะคะแฟนไม่มีผม ดูคำตอบแต่ใช้สเปรย์กับแป้งยกค่ะเอออันนี้จริงสเปรย์กับแป้งยกเธอรู้จักแป้งยกไหมคือใช้แป้งยกโคน เอาแป้งใส่แล้วก็ยีแล้วผมมันก็จะฟูขึ้นมาสเปรย์น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเธอทำสเปรย์น้ำเกลือไหมผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี Sea salt spray yes
นั่นไม่ใช่ product แรกที่ผมทำผม
อ้าวจบ ช็อต feel
กะจะทำแบบ product ที่
ยังไงอะพูด โดมิเป็นไงคะโดมิเสิร์ฟหนักมากนะ
ปั๊มปั๊มทุกคนดู
ทำไมโดมิยังไงคะทุกคนเป็นไงบ้างอ่ะไหนคอมเมนต์มาหน่อยลุคเช้านี้ชอบใครกันบ้างคะ จิกวิกครับ <laughs> ครับด้วยนะเลิศ
โอเค คุยไม่ได้แล้ว audience นี้ใส่วิกกันหมดเลย
อะไรนะคุยอะไรนะ
คุยไม่ได้แล้ว กลุ่มลูกค้านี้ใส่วิกกันหมดเลย
จะมีสักกี่คนที่ตอบอย่างจริงใจ <laughs> อินดี้ชวนไปเดทก่อนแล้วจะบอกค่ะ
เดี๋ยวผมไป conduct research ที่อื่นก็ได้ครับ
ว้าย แวกรูปไม่ให้หัวฟูเออเขาใส่กันขนาดนี้เป็นเวลา 8:28 น.นะคะทุกคน อยากเห็นในกระกัวปีนี้มานะคะมา ให้ใครบ้างลุกเช้านี้พิมพ์มาหน่อยให้ใครบ้างคะพิมพ์มาหน่อย
ปอนไปไหน
ชอบไทยแลนด์ใช่แล้ว โอปอรวบตึงวันนี้สวยมากอ่ะเปิดหน่อยเปิดหน่อย เปิดหน่อย
เปิด
ให้ look look ที่แปลว่า
IG
look ไม่ใช่รุกนะคะทุกคน look ให้ outfit ใครคะ ให้ look ใครคะวันนี้ สามีใส่ค่ะอุ๊ยขอบคุณนะคะ ให้อินดี้ค่ะเอา ไหนดูสิ ว้าวสวยไหมคะทุกคน จึ้ง โอปอจิกตาจึ้งมากเลยอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด่วนสุชาตานะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมบอกให้เพื่อนฟอใครยังไม่ฟอด้วยนะคะทุกคน โอ้ลุกวันนี้ถ้าโอปอเดินลงมานะ
คอแตก
ที่หนึ่งลงมามา เดี๋ยวโอปอลงมานะคะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนรอเชียร์รอให้กำลังใจโอปอก่อน วันนี้โอปอแต่งหน้าร้ายแต่งหน้าปังมากแบบรีบนี่ขนาดรีบนะ นี่ขนาดรีบคือสวยจึ้งมาก รอก่อนนะคะรอก่อน ลงรูปแล้วตะกี้บอกแล้วอย่าลืมไปไลค์นะคะในสุชาตานะคะลงรูปแล้ว เฮ้ยกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยตะกี้
แล้วใจเย็นทุกคน
อ๋อแล้วใจเย็นนะคะทุกคน <laughs> นี่ให้อินดี้เปิดให้นะคะเพราะว่า โทรศัพท์ที่ไลฟ์อยู่จึ้งมากโอ้ยตรงนี้ก็เลิศนะ สวยมากสวยมากจริงคือแบบตอนนี้นะโอปอชินมือแล้ว ชินมือแล้วในการแต่งหน้าทำผม โอปอใบหน้าแองนาเจโจลีมากใช่คือปากเปิกอะไรอย่างเงี้ยแต่จี้ว่ามีความเป็นไทยสูงมากๆทุกวันนี้นะดูหนังพีเรียดอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงโอปอเลยหน้าโอปอคือได้มากทุกคนหน้ามีความไทยแล้วเป็นแบบ หน้าแบบสวยแบบโบราณอะสวยแบบ ต้นตำรับไม่รู้จะพูดยังไงสิ โอปอสวยทุกวันถูกใจมากว้าวขอบคุณมากนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ อย่าลืม follow โอปอนะ follow โอปอไปไลค์ทุกรูปเลย ทุกคนค่ะโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งสำคัญนะ อย่าลืมไปกด follow นะคะแล้วก็เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ follow ไปร้านอาหารอย่างนี้ถามเลยเวลามีเจอพนักงานหรือว่าเจออะไรเจ้าของร้านบอกหมดเลยให้อย่าลืม follow IG โอปอนะคะเพราะเป็นวิธีที่แม่ปุ้ยทำนะคะไม่ว่าแม่ปุ้ยไปไหนแม่ปุ้ยจะถามเลยว่า follow โอปอหรือยัง อยากเห็นลุคจี้นี่สาว Y2K อินดี้เสิร์ฟหน่อยเร็วๆเขาบอกให้เสิร์ฟหน่อย
อย่างงี้ปะ <coughs> เก็ตปะ <laughs> เสิร์ฟไงเทนนิส
อะไรอ่ะนี่ถ้าฉันเสิร์ฟฉันเสิร์ฟอย่างนี้ แบต
ไม่ให้แองจี้เสิร์ฟคือ
<laughs> ไอ้บ้า
อ๋อ
อ่ะใบบอกทุกคนหน่อย
นั้นพนักงานเสิร์ฟแรงจี้กิน
ว้าย ไหนอ่านเมนหน่อย โอปอแต่งหน้าเก่งมากทำผมเนียนกริบชอบทุกวันเป็นกำลังใจให้นะคะรู้ว่าน้องตั้งใจมากทุกคนรู้ไหมวันนี้โอปอต้องตื่นอย่างน้อยตี 5อย่างน้อยตี 5แล้วกิจกรรมกองเนี่ยบางทีเลิกกลับมาถึงโรงแรมอย่างเมื่อวานวันก่อนนะกลับมาถึงก็ประมาณเที่ยงคืนวันก่อนที่มีกาล่าแต่งหน้าตี 5ต้องตื่นมาแต่งหน้าทำผมเพราะฉะนั้นคะอย่าลืมให้กำลังใจโอปอเยอะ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 นะคะทุกคน ต้องตื่นมาขึ้นหน้าขึ้นผมตั้งแต่ตี 5นะคะ ใครที่ เสิร์ฟพี่จี้หน่อยค่ะเสิร์ฟหน่อยเร็ว
เอ้ย
เสิร์ฟแบบชายแท้หน่อยเสิร์ฟดิเสิร์ฟ
ลุกเลยเหรอ
ลุกเลยเสิร์ฟเลยเร็วๆ นี่ เสิร์ฟแบบชายแท้ตีเทนนิส พี่อุ๊บดูเสิร์ฟอ่ะพี่อุ๊บบอกให้เสิร์ฟดิตะโกนให้อินดี้เสิร์ฟหน่อยเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟให้ดูเร็วๆเสิร์ฟเร็ว พี่อุ๊บตะโกนก่อนเร็ว
เสิร์ฟอะไรอ่ะ
เทนนิส ชายแท้เสิร์ฟ ชายแท้กับผู้หญิงเสิร์ฟจะต่างกันนะ เห็นโอปอทานบะหมี่กึ่งเอ็นดูมาก ใช่แล้วทุกคนวันนี้เติมแล้วเติมสต็อกแล้ว เติมสต็อกบะหมี่กึ่งแล้วแองจี้ชวนไปโหวตด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมโหวตนะคะ อย่าลืมโหวตไม่ว่าจะโหวตฟรีหรือโหวตเสียตังค์แต่ว่าคือโหวตฟรีอ่ะจะสู้เริ่มสู้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะ มีช่องทางการโหวตนะคะ 3 ช่องทางด้วยกัน 1 คือโหวตตรงเลยผ่านเว็บ Miss Universe แต่ว่าใครไม่สามารถ connect ได้หรือว่าทำธุรกรรมลำบากเนี่ย สามารถเข้าด้อมโอปอได้เลยนะคะ เข้าไลน์ด้อมโอปอได้เลย เข้าไปปุ๊บแอดมินจะ ทักทายอะไรบอกเลยว่าอยากโหวตให้โอปอนะคะ สามารถโอนตรงเข้าด้อมโอปอได้เลย เขาก็จะระดมทุนนะคะ ไปโหวตกันและอย่างที่ 3 สุดท้ายนะคะ ไปส่งของขวัญให้โอปอนะ ไปส่งของขวัญให้โอปอเวลาโอปอไลฟ์นะคะ ส่งของขวัญโอปอจะนำเงินทั้งหมดที่ทุกคนส่งของขวัญไปให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปลาวาฬปลาโลมาดอกกุหลาบอะไรก็ว่าตาม โอปอจะถอนเงินออกมาแล้วก็ไปโหวตนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมโหวตถ้าอยากเชียร์ไทยแลนด์นะคะโหวตกันเข้ามาโหวตกันเข้ามานะคะ ทุกคน ดูไลฟ์องจี้ทุกวันรักน้องปอโลเด้งมากทำไมปอเด้ง <laughs> มงจงลงมงจงลง love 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 ใช่ค่ะ ปีนี้บอกเลยว่า มงเท่านั้น ด้อมเต็ม 10K แล้วเอาจริงเหรอ เดี๋ยวเปิดอีกด้อมหนึ่งแน่นอนนะคะ ตอนนี้โอปอก็อัดวิตามินนะคะ ดูแลสุขภาพเต็มที่นะคะ ให้พร้อมที่สุดกับวัน Final Final โอปอมีไลฟ์ IG ด้วยนะ ก็สลับกันไปนะคะทุกคน มีไลฟ์ IG บ้าง มีไลฟ์ IG บ้าง TikTok บ้างนะคะ ก็สลับสลับกันไปนะคะทุกคน เดี๋ยวปอจะลงมานะทุกคนอย่าลืมนะ ลงมาเราต้องกดไลค์กดแชร์เลยนะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาละ
Somalia, hello. Hello, say
มาแล้ว อ้าว เขาให้กลับเข้าไปก่อน
Guinea, hello, hello, please say hello.
โอ้ยกอดน้องด้วย ดูหมาดูหมาเล่นกับหมาว้ายเล่นกับหมาแล้ว
Guinea, hello. Please say hi to Thai fans.
Hi, Thai fans.
We love you. 10,000 people are watching right now.
เลิศ ตะกี้นะคะ กีนี้มามีการเล่นกับหมาด้วยทักทายน้อง ตอนนี้ฉันอยากเกิดเป็นเด็กเขาจะได้กอดฉัน เขาจะได้กอดฉันนะคะ เลิศตะกี้เห็นไหมคะ เสิร์ฟน้องหนูเสิร์ฟเด็ก เสิร์ฟหมา ไทยมายังคะ ยังค่ะทุกคน โหวตแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ นั่งก่อน